นี่เธอดูฉันสิเกรซซี่ ฉันเปลี่ยนชุดเป็นสีเหลืองแล้ว สวยไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อพี่เกดค่ะ น้องกวินครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาเล่นตุ๊กตาค่ะ
วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่ให้
และมันหลอก
พี่เกรซเรามีของเล่นชิ้นใหม่มาให้พี่เกรซซี่เป็น
ตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตาแฟชั่น beauty suit นะครับ เป็น playset ของสาวน้อย
เย้สาวน้อย
อันนี้ก็คือของเล่นของเด็กผู้หญิงของพี่เกตนั่นเอง อันนี้มันเป็นแบบบาร์บี้ไหมพี่เกต
ใช่
ใช่เหรอ แฟชั่น Dress Up Game มันจะเป็นของเล่นให้เด็กผู้หญิงแต่งตัวตุ๊กตา
เป็น ใช่ ใช่
ข้างในว่าแต่งตัวเป็นชุดอะไรบ้าง
ใช่
นะครับ ซื้อมาจากที่ไหนเอ่ย
7-Eleven ค่ะ ราคา199 บาทค่ะ
เอาอยากเล่นแล้วหรือยัง
อยากเล่นแล้ว
เอาเราไปแกะกันเลย อันนี้แกะมั่วๆไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีฉากข้างในด้วย เพราะฉะนั้นต้องแกะให้ดีก่อนนะครับ
น้องก็ลืมเก่าไปแล้ว
โอเคนะ นี่เรามาดูวิธีแกะกันนะครับ
ที่แกะมันก็มีข้างหลังนี่
เด็กๆนี่ อันนี้จะเป็นข้างใน แต่ว่าเราจะมาแกะแบบ แกะทิ้งแกะขว้างไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีฉากข้างในด้วย หมุนๆดูแล้วนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นที่เปิดมัน พี่เกสช่วยพ่อกรหน่อยแล้วอ้าวพี่เกสช่วยพ่อกรกดนะครับ เดี๋ยวพ่อกรจะดึงอันนี้ให้ อ้าวดึงได้แล้ว ว้าว นี่
เป็นฉาก
มันจะมีสกอตเทปอยู่ข้างๆนะครับ พี่เกสจับกดลงนี้
ค่ะ
กดลง กดลง นี่พอแกะสติ๊กเกอร์แล้วเปิดออกมา มันจะเป็นฉากที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ดึงฉากออก เราเปิดออกมา มันจะเป็น นี่ฉากมันจะอยู่ข้างใน โอเค เอาฉากออก เอากล่องออก นี่ไงครับ นี่จะเป็น ชุดของเล่น อันนี้เดี๋ยวพี่เกสเป็นคนดึงออกนะครับ ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าจะเป็นมีสกอตเทปติด ต้องพยายามเอาออก นี่ ว้าว ข้างหลังจะมีแม็กเย็บกับพลาสติกนะครับ ที่ตัวติดกับตุ๊กตานี่ เดี๋ยวเราต้องเอาแม็กตรงนี้ออก แล้วก็
โอเคค่ะ
ใช่ แล้วก็ อันนี้ มันจะเป็นแม็กเย็บตรงนี้ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่เกตตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นตุ๊กตา
ตัวนี้เป็นตุ๊กตา มีกี่ตัวครับ
มีสองตัวคน
มี2คน <laughs> มีตุ๊กตาเป็น2ตัว หรือว่าถ้าเราเรียกก็เป็น2คน เป็น ตุ๊กตาผู้หญิง นะครับ แล้วก็
ไม่ใช่ผู้ชายเลยนะ
<laughs> ไม่มีผู้ชายเลย และอันนี้เป็นชุดเก้าอี้ นี่ไง อยู่ริมทะเล นี่เป็นฉากทะเลให้พี่เกดเล่นด้วย
นี่เราจะเปลี่ยนผมก็ได้
ใช่ จะเปลี่ยนผมก็ได้ให้
ไม่เปลี่ยนผมก็ได้
เด็กๆเล่น ว้าว
นี่นะคะเหมาะสำหรับเด็กอายุ3 ขวบขึ้นไปนะคะ
เหมาะสำหรับเด็กอายุ3ขวบขึ้นไป แล้วก็มีวิกผมใส่ให้กับตุ๊กตา แล้วก็มีชุดใส่ให้กับตุ๊กตา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสแตนให้ยืนด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่เอาไว้เล่น แบบนี้เลย แล้วแต่พี่เกต
ไม่ใช่สะกดซี่
ไม่ใช่ มันเป็นสแตนยืนครับ
<laughs>
นี่ เราไปดูกันเลย อันนี้เป็นฉากครับอ้าวไหนพี่เกตลองแกะไอตัวชุดออกมาดูซิมันมีอะไรบ้าง
มีกระเป๋าค่ะ ไม่ใช่
แน่นไหม
แน่นนะ
อ๋อมา มันไม่แน่นหรอก นี่ได้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง อันนี้คือเหมือนกับเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ
ใช่ค่ะ
เปิดได้ไหม
นี่เปิดไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะมันเปิดไม่ได้ นี่ไม่มีที่เปิดตรงไหนเลย
อันนี้เป็นโต๊ะมันหรือเปล่า
โต
นี่เอาโต๊ะมันออกสิ
มัน
โต๊ะชายหาดนะครับ มีที่นั่ง มีที่นอน มีกระเป๋าเดินทาง แล้วก็มีเตาบาร์บีคิว
เจ้าบาร์บีคิวเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
แล้วก็มีเก้าอี้นั่งชายหาด นี่ อันนี้แกะมาจากพลาสติกตรงนี้นะครับ
นี่วางไว้
ในกล่อง ซึ่งแกะค่อนข้างยาก เพราะว่าแน่น แน่นทีเดียว เด็กๆถ้าเกิดว่าแกะเองอาจจะ แกะไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยแกะนะครับ
อยากแกะอันนี้
แกะเลยครับ แกะเลย
ว้า
นี่ไงที่อุปกรณ์บอกมันเป็นตัวสแตนยืนของตุ๊กตา2ตัวนี้นะคะ
ว
อันนี้เป็นกระเป๋า นี่กระเป๋า
หนูต่อเลยนะ
ใช่ได้เลย นี่ เดี๋ยวให้ตุ๊กตายืน
นี่นะคะเป็นสแตนยืนค่ะ
พี่เกดนี่ต่อไปเรามาแกะตัวนี้กัน แกะได้ไหม
ได้ค่ะ
แกะตุ๊กตากันเร็ว อ้าว แกะเลยครับ
แกะเลยค่ะ
นี่แกะได้แล้ว นี่ไง พี่เกดแกะได้แล้วครับ
ว้าวมีเทปกาวด้วย
มันมีเทปกาวเหรอ เอาเทปกาวออกครั่บ
ใช ค่ะ จะออก นี่นะคะแกะออกมาแล้วค่ะ
ว้าวนี่อันนี้ชื่อสมสมรอันนี้ชื่อบังออนสี
อันนี้เป็นยาย่าไหม
ยาย่าเหรอแล้วคนนี้ล่ะสามารถใส่วิกเปลี่ยนวิกได้ครับวิกผมนี่ ถ้าเปลี่ยนวิกผมให้ฉันหน่อยสิคะนี่เลย
ผมไม่สวยหรอคะ
ที่สำคัญมีชุดเปลี่ยนหลายสีสีชมพูสีม่วงอ้าวหนูจะเก็ต
สีชมพูสีเขียวสีเหลืองสีม่วงค่ะ
ว้าวแล้วก็วิกผมอันนี้สีอะไรอ่ะ
อันนี้สีเหลืองออกอ่อนๆแล้วก็
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนผมให้เขากันนะ
โอ้ยผมมันแตกต่างกันยังไงเนี่ยมาดูดิ
นี่ค่ะข้างหลังมันจะเหมือนกันอย่างนี้
ผมมันจะเป็นสีเหมือนกันนะครับแต่ว่าการมัดผมไม่เหมือนกันนี่ตรงนี้จะเป็นแบบผมยาวแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นผมแบบถักเปียร้อยไปข้างหลังนะครับ
นี่ค่ะสวยไหม
โอ้ว้าวสวยจังเลยตรงนี้ที่บอกเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นสแตนเราเอาไว้ให้ตัวตุ๊กตายืนแล้วก็ให้แต่งตัวตรงนี้นะครับแม่สาวผมบลอนด์คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
มันแน่นนะ บอลทอง
นี่เธอดูฉันซิเกรซซี่ฉันเปลี่ยนชุดเป็นสีเหลืองแล้วสวยไหม
ฉันกำลัง
สวยไหมเกรซซี่
มันไม่เหมาะกับฉันเลย
ผมบลอนด์ ผมบลอนด์ของฉันด้วยเห็นไหม
ฉันผมนี้ฉันไม่เหมาะ
ผมฉันสวยไหมเกรซซี
ผมสวย่สิ
นี่ฉันจะขอไปเที่ยวทะเลหน่อยนะ
โอเคได้เลยไปได้เลย
นี่ฉันมาถึงทะเลแล้วเกรซซี่ เธออยู่ที่ไหน
ฉันอยู่ที่บ้านอยู
เธอ่ยังแต่งตัวไม่เสร็จเหรอ
ใช่
วันนี้จะใส่ชุดสีอะไรอ่ะ สีเขียวเหรอ
ใช่
รีบมานะ
โอเค
ฉันจะทำบาร์บีคิวรอเธอที่ทะเลแล้วกันนะ
นี่เป็นกระเป๋าของนี่
เก็บกระเป๋าเดินทางเก็บเสื้อผ้ามาฝากฉันด้วยนะ
โอเค
โอเคแล้วเจอกันนะ
โอเค จะไปกับปัด ขอบคุณนะคะที่ดูรีวิวของหนูถ้าชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะขอตัวไปเล่นก่อนนะคะจุ๊บจุ๊บ เขามี คนใหม่ แล้วเจอหน้าใจเสียจังได้ก็กลับกลับคืนมา นั่งเฝ้าจนหาสนากันได้แต่ท่าอยู่คือเก่า หรือไว้ก็แค่ความหลังก็